สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมค่ะ เจอกันกับแอดมินเจซีค่ะมื้อนี้วันรวยเนาะค่ะ วันที่สองมกราคมหกเก้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดมินจะมาสรุปแนวทางล่างให้เนาะค่ะ ซึ่งก็มี เอฟ ซี หลายคนแอดมินคือให้แต่ตัวเดียวเนาะค่ะ ให้ไปแล้วเนาะค่ะ ตัวเดียวสูตรหลักสิบล่างตัวเดียวค่ะ คำนวณได้เลขสาม ซึ่งสูตรก็เดินมาแค่หกงวดเนาะค่ะ นี่สูตรใช้หลักหมื่นหลักพันร้อยบนหน่วยบนหน่วยครั้งที่สองคูณสองบวกสี่คงที่เนี่ยค่ะ ไปลองคำนวณเบิ่งเล่นๆค่ะ แล้วก็สูตรตัวเดียวสูตรนี้มาได้ มาได้หลักสิบกับหลักหน่วยเนาะค่ะ สูตรเดินมาเก้างวดค่ะ แอดมินก็ลงให้ตั้งแต่ต่องวดเนาะค่ะ สูตรนี้ก็ได้เลขสามคือกันค่ะเนี่ย ดูแนวทางเดินเพิ่นมาสิบมาหน่วยเนาะค่ะ บ่ปักหลัก ซึ่งไปชนหลักสิบ แอดมินกับวางไว้เป็นหลักสิบละค่ะ เพราะว่าสูตรหลักสิบตัวเดียวนี่มาชนกันเนาะค่ะ กะเน้นไปเลยค่ะท่านผู้ชม หลักสิบเนาะค่ะ ไปดูหลักหน่วยไปเร็วๆค่ะท่านผู้ชม เพราะว่ามื้อนี้รวยเนาะค่ะ วันนี้วันรวย ไปดูเด่นหลักหน่วย ไปดูสูตรสี่ตัวก่อนนะคะนี่ สูตรหลักหน่วยล่างสูตรสี่ตัว เดินมาสิบงวดแล้ว งวดนี้งวดที่สิบเอ็ดเนาะค่ะ สูตรใช้หลักหมื่นสิบล่างบวกสี่คงที่ค่ะ ใส่แค่สี่ตำแหน่งเนี่ย บวกมาเนี่ยค่ะ ศูนย์ สามออกหก สาม หนึ่งออกสาม หนึ่ง แปดออกห้า แปด เจ็ดออกเจ็ด เจ็ด หนึ่งออกหก หนึ่ง เจ็ดออกแปด เจ็ด เจ็ดออกสาม เจ็ด สองออกสอง สอง สองออกห้า สอง งวดวันที่สองมกราคำนวณได้ห้า หก เจ็ด แปดค่ะ นี่สูตร สูตรเด่นหลักหน่วยเนาะค่ะ ไปเบิ้งสูตรเด่นหลักหน่วยล่างอีกสูตรหนึ่งค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรสามตัว สูตรสามตัวเดินมาเก้างวด สูตร คนละสูตรใส่หลักหมื่นคือกัน อันนี้สิบล่างบวกสี่นะคะ บวกร้อยบนนี่ สูตรนี้หมื่นร้อยบนบวกสี่คงที่ใส่แค่สามตำแหน่งค่ะ เนี่ย ออกแต่หกสามเป็นงวดแรกเนาะค่ะ หกสาม สามหนึ่ง ห้าแปด เจ็ดเจ็ด หกหนึ่ง แปดเจ็ด สามเจ็ด สองสอง ห้าสอง งวดสองมกราคมคำนวณได้แปดเก้าศูนย์ เราก็มีอีกสูตรหนึ่งค่ะ ปิดท้ายอีกสูตรหนึ่งเนาะค่ะ สูตรเด่นล่างนี่ สูตรนี่สองตัวค่ะ แต่ว่ามาหลักสิบหลักหน่วย แต่เป็นสูตรสองตัวเนาะค่ะ ใช้สิบล่างหน่วยล่างบวกหนึ่งคงที่ค่ะ เนี่ย สิบล่างหน่วยล่างเนาะค่ะ งวดแรกคำนวณได้หกกับเจ็ดออกหกสามมาหลักสิบ คำนวณได้ศูนย์กับหนึ่งมาสามหนึ่งมาหลักหน่วย ห้ากับหกออกห้าแปดมาหลักสิบ งวด งวดที่สามมีผิดอยู่ค่ะเนี่ย คำนวณได้สี่กับห้าเนาะค่ะ ผลลัพธ์ออกเจ็ดเจ็ดกับมีผิดไปงวดหนึ่งค่ะ คำนวณได้ห้ากับหกออกหกหนึ่ง คำนวณได้แปดกับเก้าออกแปดเจ็ด คำนวณได้หกกับเจ็ดออกสามเจ็ด คำนวณได้หนึ่งกับสองออกสองสอง คำนวณได้ห้ากับหกออกห้าสอง คำนวณได้แปดกับเก้าเนี่ย แอดมินว่าจะน่าจะเป็นหลักหน่วยค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าหลักสิบเขาได้สามไหมค่ะ หลักสิบเราคำนวณได้สาม อันนี้สูตรเด่น เอาแอดมินสรุปสรุปในนี่เลยค่ะ มีสูตรเด่นแอดมินบ่ได้บ่ได้ลงในสรุปเนาะค่ะ เด่น แปดกับเก้า จับสามเก้าไปอีกตัวหนึ่งแต่ว่า จากในสูตรเนาะค่ะกะ จับแค่นี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม ตัวเน้นเนาะค่ะ ถ้าจับหมดกะ จะจะมีครบ จับหมดทุกตัว แอดมินเขียนไว้ใส่แอดมินหาบ่พอแล้วค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยว ขอหาก่อนแป๊บนึงนะคะ นี่นี่นี่ ถ้าถ้าจับจากสูตรตอนแรกที่แอดมินคำนวณเนาะค่ะห้าหกเจ็ดเนี่ยค่ะ ที่แอดมินคำนวณไว้มันจับเต็มสูตรสามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้าเลขแอดมินฝันสาม สามศูนย์กับสามเก้าเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะเล่าความฝันให้ฟังค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะแนวทางล่างโอ้ย เอฟ ซี ว่า แอด แอดมินบ่มีจับคู่ให้ติมีอยู่ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่า ติดสังสรรค์ปีใหม่ <laughs> ค่ะท่านผู้ชม แอดมินฝันเนาะค่ะเลขสามศูนย์นี่แอดมินฝันว่ามีมีพ่อค้าเอาปลาสลิดมาขายให้ค่ะขายเป็นโต บอกขายโตละสามสิบบาทเนี่ยค่ะเนี่ยที่แอดมินฝันเนาะค่ะสามศูนย์ มื้อคืนฝันฝันมื้อคืน ตอนช่วง ตี ตีสี่ตีสี่หรือตีห้านี่แหละค่ะท่านผู้ชมก่อนสิแจ้งเขานี่แหละ ฝันว่านาหวันค่ะ เพิ่นเอากุ้งมาให้ฮอดบ้านต้มมาพร้อมเนาะค่ะเป็นกุ้งคล้ายๆกุ้งต้มเค็ม กุ้งตัวใหญ่ๆเลยค่ะตัวเท่าเท่านิ้วโป้ง กุ้งตัวใหญ่เนาะค่ะมาให้ เราบ้านแอดมินมีอยู่สามคนเนาะค่ะมีพ่อแม่ลูกสามคนอยู่นำกันเนาะค่ะนาวันแล้วว่าให้กินคนละสามตัวแล้วเอากุ้งมาให้เก้าตัวค่ะท่านผู้ชม นาวันแล้วเอากุ้งมาให้เก้าตัวซึ่ง นี่ค่ะแอดมินซื้อลอตเตอรี่ไว้ตั้งแต่ ตั้งแต่โดนแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่านี่มาตรงกับแอดมินฝันเนาะค่ะ นี่แอดมินซื้อสามเก้าไว้ลอตเตอรี่ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมสรุปแนวทาง สรุปแนวทาง เลขล่างเนาะค่ะ รัฐบาลไทยมื้อนี้ขอให้รวยๆค่ะท่านผู้ชมกะรอผลเนาะค่ะ พิจารณาเบิ่งค่ะ เลขคำนวณได้แอดมินจับให้แค่นี้ค่ะ ถ้าจับเต็มกะเนี่ยจับเองเลยค่ะท่านผู้ชม แอดมินอาจจะจับผิดให้ก็ได้เนาะค่ะ อาจจะมาสามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามศูนย์นี่แหละคันเต็มสูตรเนี่ยค่ะ แต่ว่าแอดมินบ่ได้จดหมด แอดมินจะให้แต่ตัวเด่นๆเนาะค่ะเนี่ย ถ้าเด่นตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม นี่ มันจะชนเนาะค่ะนี่เลขแปดเนี่ยชน แต่ว่าชนอาจจะมาหรือบ่มาก็ได้ค่ะ แต่ว่าแอดมินมักตัวนี้เลขฝันแอดมินนี่ค่ะ เอามันก็ชนสูตรอยู่นี่ค่ะ วงกลมให้สองตัวนี่แหละ เอาค่ะท่านผู้ชม แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ สอง มกราคมวันนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ โชคดีมีโชคค่ะ ถูกรางวัลหลักแสนหลักล้าน ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้รวยไปด้วยกันเนาะค่ะ สุดท้ายนี่แอดมินก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแอดมินเจซีในการคำนวณหาตัวเลขแนวทางเด็ดๆดีๆมาฝากมาตอนท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีโชคค่ะ